ตอนที่ดูไฮยาเตะทุกครั้งน่ะเปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
เออ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลนะคะ ด้วยความยินดีค่ะ
ไว้ว่างๆมาเที่ยวใหม่นะครับ
นี่อิซึมิ
เออ
อ๋อ
เธอช่วยหลงทางอีกสักคืนนึงไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ แต่ว่า
เธอน่าจะเป็นสำหรับฉันนะ ถ้าเราจากกันตรงนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยชั่วชีวิตก็ได้นะ
เออ เออ แค่นากิมาโรงเรียนก็ได้เจอกันแล้วแท้ๆ เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะเออ อุตส่าห์มีเพื่อนมาชวนขนาดนั้นแล้วแท้ๆเลยอ่ะ อืมเพื่อให้คุณหนูไปโรงเรียนอย่างมีความสุขเราต้องทำอะไรบ้างแล้วอะ
ฮายาเตะ
ครับเออครับ
ความหมายของชีวิตคนเรามันคืออะไรกันนะ
เอ๊ะคือว่าตตตต้องตอบตอนนี้เลยหรือเปล่าล่ะครับ
เปล่า แต่ฉันคิดว่าหลักฐานแห่งการมีชีวิตไม่ใช่ของที่จะได้รับจากคนอื่นนะนะ
เอ้ย
เพราะได้เกิดมาในฐานะมนุษย์แล้วก็น่าจะใช้ชีวิตให้สมกับเป็นตัวของตัวเองนะนะ
เออ เรื่องที่พูดเนี่ยถ้าจะยาวหรือเปล่าครับ
ก็มีแค่นี้แหละ
เฮ้ยพอจะหาเหตุผลให้ตัวเองทีไรเล่นสาธยายซะยาวทุกทีเลยอะ เอ้ยอย่า
ถึงจะรีบเข้าห้องน้ำแต่ก็ต้องฟังเรื่องที่คุณหนูพูดอย่างตั้งใจจนจบนั่นก็เป็นหน้าที่ของพ่อบ้านเช่นกัน
เออ แล้วจะตามเข้ามาถึงในนี้ทำไมล่ะครับเนี่ยเฮ้ย
เฉยเดี๋ยว พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้วนี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
อย่านั่งดูคนเดียวเด็ดขาดเลยนะคะ
ฮายาเตะพ่อบ้านประจัญบาน
運命に負けてしゃがみ込むなんてつまんないよ、それじゃかっこ悪いよ。嘘から出た誠、後悔はきっと身から出た錆絶対なんてバナル大きな波紋に飲み込まれてく体まみに任せ。
ตอนเอลอยเอสเอ็มอิชิคุงอิชิคุงอะไรเหรอฮาเอรุคุง อรุณสวัสดิ์ครับคุณหนูฮายาเตะเองครับ
อืมอะไรเนี่ยมาเรียกแต่เช้าเชียว
อืม
เออเออ
คุณหนูครับ
เออ เอ้ยแต่บ้าจู่ๆจะทำอะไรของนายเนี่ย
อ๋อผมจะช่วยเปลี่ยนชุดให้นะครับ เพราะถ้าแค่ไปโรงเรียนด้วยกันแล้วก็ยังไม่พอหรอกนะครับ
อย่ามาล้อเล่นนะใครจะทำเรื่องน่าอายแบบนั้นต่อหน้านายได้เล่า เอ๊ะจะไปโรงเรียนด้วยกันงั้นเหรอ
ครับ
เออ
จากวันนี้ไปผมจะไปรับส่งคุณหนูที่โรงเรียนทุกวันเลยละครับ
คิดว่าไม้นั้นจะทำให้ฉันไปโรงเรียนได้อย่างนั้นเหรอ
อืม
ยังอยู่ในคฤหาสน์ซันเซนอินครับ
ถ้าถ้าจะไม่ไปที่โรงเรียน แต่ไปที่อื่นทั้งๆแบบนี้เลยก็ไม่ว่านะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับหน้าที่นักเรียนคือการเรียนนะครับ ไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็ตั้งใจเรียนเถอะครับ
เขตโรงเรียนฮาคุโอครับ
ไปดีมาดีนะครับคุณหนู
ทำไมล่ะ
เอ๋
ระหว่างอยู่ที่โรงเรียนน่ะนายกับฉันก็ต้องอยู่ห่างกันแท้ๆ แต่ว่าทำไมถึงจำจี้จำไชฉันมาโรงเรียนล่ะ
เพราะว่ามีคนที่อยากไปก็ไปไม่ได้อยู่ยังไงล่ะครับ
เออฮะ ขขอโทษ
ถ้าอย่างนั้นน่ะผมจะมารับหลังเลิกเรียนนะครับ
เออ
อืมเฮ้ยพอคุณหนูไปโรงเรียนแล้วคฤหาสน์นี่ก็เงียบสงบไปเลยนะ
ถ้าหากไม่มีเสือมาพร่ำแล้วก็คงสงบกว่านี้แล้วนะฉันว่า
ชะ ใจร้ายใจดำจริงนะพ่อบ้านเงินกู้ว่าแต่แกไม่ไปโรงเรียนแล้วเหรอ ก่อนมาที่นี่แกก็ยังเรียนม.ปลายไม่ใช่หรือไง
มันก็ใช่นะนะ แต่เพื่อใช้หนี้ฉันก็ต้องเป็นพ่อบ้านให้คุณหนูอยู่ที่นี่อีกสี่สิบปีแบบเนี้ยเรื่องโรงเรียนก็คง
เดี๋ยวอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่ฉันต้องไปเรียนเรื่องที่เหมือนเกมห่วยๆในชั่วโมงเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ย
นากิเดี๋ยวก่อนสิ
ทำไมกระดานดำถึงไม่มีสคริปต์นะ เพราะเอาแต่ใช้ของล้าสมัยอยู่แบบนี้ยังไงเล่าการศึกษาของญี่ปุ่นมันถึงได้เออ อะไรเล่า
ไปทางนั้นไม่ได้นะ
เอ๊ะ
ทางนั้นน่ะไม่ใช่อาคารเรียนนะคะ
งั้นเหรอแต่ที่อิซุมิรู้ว่าผิดทางนี่ถือว่าแปลกนะเนี่ย สมกับที่มาโรงเรียนทุกวันจริงๆเลยแฮะ
ไม่หรอกค่ะแค่รู้นะ เออเออ อืมถูกด้วยแฮะ
ถูกสาปไงน้อง
เออเออ ผิดไปตัวหนึ่งแฮะ
เฮ้กลับมาแล้วนะ เฮ้แปลกจังแฮะ
มีอะไรเหรอครับ
ดูเหมือนจะลืมสมุดจดไว้ที่โรงเรียนนะคะ
ว่าไงนะครับ
เห็นมาเพราะว่าไปโรงเรียนแบบไม่คุ้นเคยมันก็เลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ
เพราะว่าไปโรงเรียนไม่บ่อยมันก็เลยเป็นแบบนี้ตั้งหากล่ะคะ
เงอะ
งั้นผมจะไปเอาให้นะครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
หลักฐานที่สำคัญ ที่แสดงถึงความตั้งใจเรียนทั้งวันของคุณหนูจะให้ทิ้งมันไว้ในห้องเรียนที่ไม่มีใครแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
ไม่ละมันไม่ถึงขนาดนั้นสักหน่อยอ่ะ
นี่มันก็มืดแล้วนะคะ
งั้นไปนะครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
อืมโรงเรียนตอนกลางคืนเนี่ยจะเข้าไปยังไงดีนะ
เจอคนน่าสงสัยแล้วเย้ย
เอ๊ะ ว้าย
อ้าวนายมันพ่อบ้านตระกูลซันเซนอิงที่เคยเป็นผู้บุกรุกกับผู้มีพระคุณของฉันนี่นะ เออ
อายาสกิฮายาเตะครับ จะว่าไปคุณก็อาจารย์ที่นี่
คาสึระยูคิจิว่าแต่ว่าทำอะไรอยู่อะ
หลบการโดนดักหัวจากข้างหลังไงล่ะครับ
ฮะ
อาจารย์นั่นแหละครับมาทำอะไรที่นี่ตั้งป่านเนี่ย
เออฉันฉันเหรอฉันก็นั่นไงเป็นเวรไงล่ะเวรน่ะ
ว้า เหนื่อยหน่อยนะครับ งั้นก็พอดีเลยที่จริงคุณหนูนากิลืมของไว้นะครับ
เฮ้
อาจจะต้องรบกวนขอยืมกุญแจห้องเรียนหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้กกุญแจห้องเรียนเนี่ย จะมาเอาถึงห้องเวรเลยเหรอ
ครับเพราะผมเองก็ไม่อยากจะรบกวนมากเหมือนกัน
เออเดี๋ยวสิฉันจะหยิบให้เองนะ
ไม่ละครับเดี๋ยวผมหยิบเองดีกว่า
เอ้ ยอย่าเปิดประตูปุบปับแบบนั้นสิ
ว้า
นะ
รู้สึกว่าเป็นห้องเวรที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีผู้หญิงอายุยี่สิบกลางๆอาศัยอยู่เลยนะครับเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอ่ะเห็นแบบนี้ก็ลดของส่วนตัวไปเยอะแล้วนะเนี่ย
อย่าบอกนะครับว่าอาจารย์อาศัยอยู่ที่เนี่ย
มันมันช่วยไม่ได้เลยนะ ตังเช่าบ้านก็ไม่มีแถมห้องน้ำที่นี่ก็กว้างแถมสะอาดกว่า
ว้า
ยังไงก็เถอะคนนอกอย่างนายไม่มีสิทธิ์มาพูดหรอกนะ อ้าว อะ
คาซึระจังพาผู้ชายมาที่ห้องเรียนด้วยแหละแถมอายุน้อยกว่าด้วยสิ
ทำเรื่องทุจริตโดนไล่ออกชัวร์ปั๊บ
เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นนะเงินเดือนฉันมีหวัง
เข้าใจผิดแล้วครับ
ว่าแต่หน้าตายาจกนั้นเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
ป้าป้าป้าผมเป็นพ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิงชื่ออายาสกิไฮยาเตะครับ
อ๋อ
เออ
ลักลอบบุกรุกเข้ามาในโรงเรียน
ไปสีประธานนักเรียนแต่โดนถีบเปรี้ยเข้ายอดหน้าแทนคำปฏิเสธ
แถมพยายามกักขังหน่วงเหนี่ยวเธอไว้ในห้องกรรมการนักเรียนแต่สุดท้ายแผนก็ทลายเพราะความแผนกล้าของยูกิกิ พ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิง
พ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิง
รู้สึกว่าจะโดนตอกไข่ใส่สีแทบจะไม่มีเขาเดิมเลยนะครับ
แหมคิดมากนะคิดมาก
งั้นแนะนำตัวนะหัวหน้าฝ่ายกรรมการนักเรียนเซงาวะอิซึมิฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ารองหัวหน้าฝ่ายเดียวกันฮาดาบิชิมิกิ
ฝ่ายคุมกฎอาซาคาเซริสะ
อ๋อกรรมการนักเรียนงั้นพวกเธอก็เป็นเพื่อนของคุณคาซึระนะสิ
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ เออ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 ฮายาตะคุง
ฮายาเตะครับมาเอาของที่คุณหนูนากิลืมเอาไว้นะครับ
อ๋อเหรอตอนนี้พวกเรากำลังติวหนังสือเตรียมสอบกลางภาคกันอยู่น่ะฮายาตะคุง
ก็ตามนั้นล่ะฮายาตะคุง
ฮายาตะก็ฮายาตะครับ แต่ว่ามาติวหนังสือที่โรงเรียนตอนนี้เนี่ยตั้งใจเรียนจังเลยนะครับ
ถ้าตั้งใจเรียนจริงๆแล้วก็ไม่มีใครถามมาติวถึงที่นี่หรอกนะฮายาตะคุง
แต่ฮาคุโอน่ะโรงเรียนดังนี่ครับเอ
ถ้ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งหัวดีสุดๆแค่นั้นแหละแถมพวกนั้นถ้าไม่ข้ามชั้นก็เรียนต่อหมด
อ
นี่ ระบบเลื่อนชั้นที่ถ้าไม่ทำเรื่องแย่ๆสักอย่างยังไงก็ไม่ซ้ำชั้นตั้งแต่ประถมยันมัธยมปลาย
และพวกที่อยู่มาตั้งแต่ประถมอย่างพวกเรานะนะ หัวทึบจนเกินเยียวยาแล้ว
ประมาณว่าแทบจะซ้ำชั้นกันเลยทีเดียวล่ะ
เข้าใจหรือยังจ๊ะ
เฮ้ยฉันก็เลยต้องมาติวพวกนี้ไง
วิธีสอนของคาสึระจังน่ะเข้าใจง่ายดีนะ
ไม่เอาหน้าเขินแย่
เออไม่แน่ว่านักกีฬาที่เก่งจะเป็นโค้ชที่เก่งนี่แหละหลักฐานชั้นดี
เออใช่ใช่เออเดี๋ยวนั่นน่ะคำชมเหรอ
ไม่ต้องห่วงกำลังดูถูกอยู่ไง
อย่ามาหยอกอาจารย์เล่นนะ
ท่าทางสนุกจังเลยนะ
เอา
เออ
กุญแจห้องเรียนน่ะแล้วก็เอามาคืนด้วยล่ะฮายาตะคุง
อาจารย์น่ะรู้ชื่อจริงผมไม่ใช่เหรอครับ
แต่ว่าสมกับเป็นลูกผู้ชายเลยเนอะ ที่จะไปตึกฝั่งตะวันตกตอนมืดแบบนี้น่ะ
เอ๊ะนะ
อืมอืม
เออเออเอออย่าบอกนะครับว่า
ก็เป็นโรงเรียนเก่าดีนะ
เหมือนจะมีเพียบเลยล่ะ
เอ๊ะ
อย่าพกคำสาปกลับมาฝากล่ะ
ทัศดาคายาหรือเจกับเฟรดเผลอมาจัดการด้วยนะ
เห็นเป็นเรื่องของคนอื่นสินะที่จริงน่ะมันเป็นตึกเรียนที่พวกเธอเรียนประจำแท้ๆของแบบนั้นมันจะมีได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยากาศมันผิดจากตอนมาครั้งก่อนไปหน่อยมั้งก็ก็ก็นะอุตส่าห์มาแล้วก็ลองเข้าไปแล้วกัน เริ่มจากประตูแดงนี่สินะ
อาคารเก่าห้ามเข้า
อิกาวะอิคังะ
กาซิริอิทดะคิมัส
อ้า อ้าเฮ้ย มือถือเหรอคุณมาเรียให้เรามานี่นะ ฮัลโหลครับ
ไงฮายาเตะเหรอไม่ไงบ้างอะ
อ๋อตอนนี้อยู่ในตึกแล้วครับมีอะไรเหรอครับอยู่ๆก็
เออเปล่าเราขอโทษนะ แบบว่านั่นไงโรงเรียนตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะคือว่า ฉันเป็นห่วงนะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
เอออืมฉันค่อยรู้สึกสบายใจหน่อยนึกว่าฮายาเตะไปแค่คนเดียวแต่ได้ยินเสียงคนข้างๆตั้งเยอะแยะคงจะไปเป็นกลุ่มสินะ
เอ๊ะ เสียงคนงั้นเหรอครับ
เอออึกกระทึกมาจากข้างหลังเลยล่ะไม่ได้ไปทดสอบความกล้าแท้ๆไม่เห็นต้องร้องสักขนาดนั้นเลยนี่นานะ
ฮะ
งั้นก็พยายามเข้าล่ะ
ฮะคุณหนูคุณหนูครับเออไปหาจุดที่คลื่นดีๆแล้วลองใหม่ซะหรือไม่ก็ไปเกิดใหม่ซะเหอะ ฮะ ต้องรีบไปที่ห้องเรียน เหรอ
เขายังไม่กลับมาเลยนะ
ก็นะห้องเรียนยามวิกาลน่ะมีชุดพละกับฟลูที่จะทำให้ชายหนุ่มที่อยู่ในวัยวาวุ่นตาบาแตกไงล่ะ
ถึงเป็นพ่อบ้านแต่ผู้ชายก็คือผู้ชาย
ตอนเนี้ยเขาอาจจะทำอะไรสักอย่างกับฟรุตที่อยู่ใต้โต๊ะฮินะจังก็ได้
ท่าทางสนุกกันเหลือเกินนะกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อประธานกรรมการนักเรียน
ตั้งแต่ตอนไหนน่ะฮินะ
อุตส่าห์เสบียงมาส่งแท้ๆเลยตั้งใจติวกันหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเราตั้งใจสันนิษฐานพฤติกรรมมาตรฐานของชายหนุ่มวัยวาวุ่นอยู่
หา คำตอบคือฟลุตของฮินะตอนนี้มันเป็นของฮายาตะคุงแล้วล่ะ
แล้วจ้า
ตั้งใจติวหน่อยสิติวหน้าติว
ฮายาตะคุงเขาจะหลงเข้าไปในอาคารเก่าแล้วเนี่ย
ฮะอาคารเก่าเหรอ
โอ้ไปไปได้นะ
ยุ่งเลยสิที่นั่นมัน
เอออะไรเหรอ
เฮ้ ที่โรงเรียนฮาคุโอมีวิญญาณร้ายด้วยเหรอ
ค่ะเหมือนจะอยู่ที่อาคารเก่านะคะ
เฮ้ย
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนนั้นคงจ้าง ghost sweeper ไปเก็บแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยทำไงดีล่ะถ้าฮายาเตะดันหลงเข้าไปในที่แบบนั้นล่ะก็ ฮายาเตะตอบฉันทีสิฮายาเตะ
เอ๊ะ ฮายาเตะคุงของบ้านซันซันอิงอยู่ในอาคารเก่าอย่างนั้นเหรอ
ไม่มั้งก็แค่อาจจะเป็นไปได้เองนะใช่ว่าจะหลงเข้าไปจริงๆนี่นะ
ฉันจะตามไปหาดูนะ
มันอันตรายนะฮินะจัง
คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนกำลังตกอยู่ในอันตรายนะให้ทำเฉยน่ะคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก
ผีอาจจะโผล่มาก็ได้นะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงฉันไม่กลัวผีอะไรนั่นหรอกนะ
สมกับเป็นฮินะ
น้องสาวเราคนนี้นี่มาดแมนจะเสียดายที่เป็นผู้หญิงเลยนะเนี่ย
อืมอืม
ถึงเราจะพูดออกไปแบบนั้นก็เถอะ ถึงยังไงก็ต้องรีบหาฮายาเตะคุงให้เจอก่อนแล้วกันฮะ จะว่าไปทำไมมันถึงสว่างตั้งแต่เมื่อกี้นี้ล่ะ ฮะ
ฮะเสียงร้องเมื่อกี้นี้ เออ มือถือเรา
ไหนบอกว่าไม่กลัวผีไงล่ะ มีเด็กผู้หญิงที่ไหนที่เจอเรื่องแบบนั้นแล้วเฉยได้แล้ว
การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไฟวิญญาณเป็นแค่ก้อนพลาสมานะ
คนจะกลัวมันมีเหตุผลซะที่ไหนอะ
งั้นต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ คนที่ตั้งคำถามกับคุณตั้งแต่เมื่อกี้นี้เป็นใครกันหนอ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
ใครก็ได้ ใครก็ได้
ไม่เป็นไรนะครับ อ้าวคุณคาสึระที่เป็นประธานนักเรียนนี่เอ้ย เออเออคุณคาสึระ
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะแต่ว่า
เอ๊ะ
อย่าหลงเข้ามาในที่น่ากลัวแบบนี้สิยะ
เอ๊ะนี่เป็นอาคารเก่าแล้วครับเนี่ย ถึงว่าสิว่าทำไมมันแปลกๆอะ
เรื่องเมื่อกี้นะเก็บเอาไว้เป็นความลับนะฮายาเตะคุง
ฮะ
ถ้าหากนายเอาเรื่องที่ฉันกลัวขนาดนั้นน่ะไปบอกคนอื่นแล้วก็ฉันตบนายจริงๆด้วย
เมื่อกี้ผมก็รู้สึกเหมือนโดนตบโอจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปจากที่นี่กันเถอะครับ
พูดอะไรของเธอนะฮะฮายาเตะคุง
เอ๊ะ
คิดว่าฉันคนนี้จะยอมกลับไปพร้อมกับความพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าผมต้องไปเอาสมุดโน้ตของคุณหนูก่อนนะ
ไม่อนุมัติอย่า
เลย
ฉันจะไปหาตัวจริงของเจ้าตัวเมื่อกี้ออกมาให้ดูล่ะ
เออเดี๋ยวก่อนคุณคาสึระ
เรียกฉันว่าฮินางิโคะสิ
รอเดี๋ยวสิครับคุณคาสึระ
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ถ้าไม่ดีแล้วล่ะค่ะ
นึกแล้วคุณคาสึระเนี่ยเกลียดความพ่ายแพ้พอๆกับคุณหนูนากิเลยแฮะ
ทำไมมันร้อนแบบนี้นะ
ฮะ
ฮะ
เออเออ
เฮ้ อยู่ในอาคารเรียนกับเด็กผู้หญิงตามลำพังสองคนและประหม่าอย่างนั้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ประหม่าอะไรกับคุณคาสึระสักหน่อยครับ
อืม กับคุณคาสึระอย่างนั้นเหรอ
อีกอย่างคุณคาสึระน่ะไม่ระวังตัวเลยนะครับอยู่กับผู้ชายน่ะรู้จักอายหน่อยสิครับ ทำตัวแบบนั้นน่ะเดี๋ยวก็ถูกทำไม่ดีไม่ร้ายหรอก
ฉันยอมนะ
ฮะ เอ๊ะ
ถ้าเป็นฮายาเตะคุงแล้วก็จะทำอะไรก็ได้นะ
เอ๊ะ คุณคาสึระ
ถ้าล้อเล่นแบบนั้นผู้ชายจะเชื่อจริงๆหรือเปล่านะ
เอ๊ะ
<laughs> ขอบคุณที่เตือนนะ จากนี้จะระวังแล้วกันกับผู้ชายอย่างฮายาเตะคุงนะ
เรานึกว่าเธอจะเกลียดความพ่ายแพ้พอๆกับคุณหนูแต่ไม่ใช่ เธอเกลียดความพ่ายแพ้ยิ่งกว่าคุณหนูซะอีก เออเออนั่นมันหุ่นที่ผมเพิ่งจัดการไปนี่นะ
เฮ้ยโกหกนะ
กลับไปซะพวกมนุษย์ถ้าไม่ยอมกลับแล้วก็ฉันจะกินพวกแกนะ
ประธานนักเรียนแห่งฮาคุโอคาสึระฮินางิคุคนนี้ให้มากนักนะ
และเล่นทีเผลอแบบนี้ขี้โกงนี่นาอย่ายังไงก็เถอะท่านฮายาเตะ กรุณารีบไปจากที่นี่เถอะไม่สิไปให้พ้นนะ
นี่ ความอับอายที่ได้รับเมื่อกี้นี้ฉันจะคืนให้เป็นร้อยเท่าเลย นี่นะ นี่นะ นี่ นี่นะ
ฮายาเตะ
นี่
งั้นเหรอ
นี่
ฮะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์เท่าไหร่บางทีนี่คงเป็นแค่การขู่เพราะอยากให้เราไปจากที่นี่คุณคาสึระ
เออ
ปล่อยเจ้าปีศาจน่ากลัวนั่นไว้แล้วก็กลับไปเถอะนะครับ
เรียกฉันว่าฮินางิคุสิยังไงฉันจะจัดการเจ้านี่ก่อนละ
แล้วกันคุณคาสึระอย่าบอกว่าถ้าไม่ได้จัดการเจ้าหุ่นน่ากลัวเนี่ยอย่างเท่พวกเราก็ไม่ยอมกลับอะไรแบบนั้นแล้วกลับกันเถอะนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฮายาเตะคุงถ้าหากเราสู้แบบไม่กลัวเจ้านี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ ฮะ
ฉันเก่งนะเพราะฉันเก่งสุดๆและฉันจะจัดการพวกมนุษย์ให้หมดเลย
ถึงจะเปลี่ยนรูปร่างแบบนั้นก็ไม่ใช่คู่มือฉันละ
แพ้แล้วจ้า
อ้าว ฉันยังไม่ได้ลงมือทำอะไรแท้ๆเลยนะ
เออโอ้โหยอดเลยนะครับคุณคาสึระโอ้แค่ใช้ความมุ่งมั่นก็ชนะวิญญาณได้
เออ
เมื่อกี้เนี้ยก็ต้องใช้จิตแน่เลยใช่ไหมครับจิตนะที่พวกยอดฝีมือใช้กันน่ะคงใช้แบบไม่ได้ตั้งใจแน่เลยครับแหมยอดเลยนะครับคุณคาสึระเนี่ย
รู้สึกรับไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้แฮะ
เอาละวิญญาณร้ายก็ถูกกำจัดแล้วรีบไปจากที่นี่กันเถอะ เออเออเอ้ย
จะไปเอาสมุดจดให้นากิไม่ใช่เหรอ เรารีบไปกันเถอะ
อ๋อครับคุณคาสึระ
เรียกฉันว่าฮินางิคุสิ
ครับคุณฮินางิคุ
ในที่สุดก็กลับจนได้นะครับ
ถ้างั้นเรามาไล่วิญญาณร้ายกันจริงๆดีกว่านะ
ครับ
ฮายาเตะเฮ้ยจะเป็นห่วงนะรู้ไหมเขาไม่โดนวิญญาณร้ายสิงเอาหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ โรงเรียนเนี่ยดีจริงๆเลยนะ
กับชีวิตในรั้วโรงเรียนอันแสนไกลพ่อบ้านเงินกู้จะรู้สึกยังไงหนอแต่ก็ต้องไว้ต่อคราวหน้าจะเกิดเหตุการณ์เหลือเชื่อที่ไม่มีใครคาดฝันพวกเราจะสู้ตายกับภาวะคับขันแต่ว่าไปก็ได้แต่สู้ลูกเดียวละน่า
ไปเรียนหนังสือไป
もし僕の夢が君の心傷つけてたらその想いはいつか僕がもらうよ。大切なものに震えながら駆けずり回って背負う痛みに日々は無意味に過ぎた。追いかけたままで追い越され続け、途方に暮れる風、君のどこに触れたらいいかも探した。守りたいよ君だけは強く、欲望の輪立ちから遠ざかって、いつか全て手に入れる、それが君と僕のプルーフ。涙も全部預けるよ。
นากิกับ
ฮายาเตะกับ
เครือข่ายพ่อบ้าน ฝากตัวด้วยนะความกล้าฉันซันซินิงนากิ
อายาสกิฮายาเตะครับคราวนี้คุณมาเรียมาในฐานะแขกรับเชิญครับ
สวัสดีค่ะมาเรียค่ะ
แต่เพลงนี้เนี่ยผ่อนคลายจังเลยนะครับสมเป็นคุณมาเรียเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะฮายาเตะคุง
เฮ้ยอะไรฮะฮายาเตะกลิ้มเกลี่ยแบบนั้นน่ะ
ตายตาย
ดีละงั้นฉันจะไปฝึกเป็นคุณหนูผู้อ่อนโยนบ้างแล้วนะ
อย่าเลยครับคุณหนูเป็นแบบนี้ดีแล้วล่ะครับ
เฮ้ยงั้นเหรอถ้านายว่าแบบนั้นแล้วก็
บ๊ายบาย
นี่มาเรียฉันว่าฉันเคยเห็นฉากแบบนี้นะ
ดูเหมือนตอนน่าจะเป็นช่วงเดียวกับตอนที่แปดนะคะ
งั้นก็แปลว่าเราจะได้เห็นฮายาเตะหูแมวในอีกมุมกล้องหนึ่งสินะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะดูเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องเฉพาะในอนิเมะด้วยล่ะค่ะ
โอ้ทำเอาสับสนระหว่างตื่นเต้นกับไม่สบายใจเลย
ตอนหน้าพ่อบ้านประจัญบานทั่วโลกก็เงินฝืดได้เหลือเชื่อเกมนี้ก็เล่นๆไปซะอย่าดองเค็ม
คุณผู้กล้าค่ะรีบๆติดกับสักทีสิคะ
โอ้ฉันในตอนนี้น่ะเราร้อนจนลุกเป็นไฟแล้ว